เริ่มยัง โอเคสวัสดีครับ ชื่อปอนนะครับผมก็วันนี้ได้มีโอกาสมาเรียน Energy Healing กับอาจารย์ฝนนะครับ ก็วันนี้รู้สึกประทับใจอาจารย์ฝนมากโดยวิธีการสอน คือแกจะ แมทระหว่างเอ่อเรื่องของวิทยาศาสตร์ แล้วก็ทางจิตวิญญาณจิตวิญญาณได้เข้าเข้าใจมากขึ้นนะครับผมวันนี้ก็ประทับประทับใจในเรื่องเอ่อวิธีการง่ายๆ อย่างเช่น freeze freeze frame นะครับภายใน เอ่อ หกสิบ วินาทีเราสามารถ clearing ร่างกาย clearing พลังงาน คือมันสามารถวัดได้โดยโดยใช้เครื่องเอ่อ BioWell นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิทยาศาสตร์ที่สามารถจับต้องได้นะครับผม อีกเรื่องก็เป็นเรื่องเรียนรู้เรื่องจักระมากขึ้นว่าตำแหน่งหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ย มันก็มีพลังงานแต่ละแต่ละอย่างอยู่ แล้วก็บ่งบอกได้ว่าการว่าถ้าจักระไหนมีปัญหาก็จะรู้ว่าเออร่างกายของเรานั้นมีบกพร่องตรงไหนบ้างนะครับผม แล้วก็อีกส่วนที่ประทับใจมากที่สุดก็คือเป็นเรื่องของ Energy Spa นะครับ คือเราสามารถ คืออาจารย์สอนคือเราสามารถสอนให้คนที่เป็นบำบัด ได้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 เลยนะนาคารนั้นนะครับผมก็คือมีวิธีการ เป็นขั้นเป็นตอนคือเข้าใจง่ายเราคือสามารถทำได้ทันทีนะครับผมก็วันนี้ก็ประทับใจมากขอบคุณมากนะครับผม